ชีวิตสามฤดูสวัสดีครับ วันนี้นะครับฝ่าฝนพามาทานส้มตำที่ร้านแม่นภาเชียงรายนะครับ อยู่ตรงถนนศูนย์ราชการนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ สั่งมาลองทานนะครับ มาดูจานแรกนะครับ นี่ ปูปลาร้าครับ นัวไหมครับนัว ตำไข่เค็มครับ หมูแดดเดียว แล้วก็มีขนมจีน แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวก่ำ แล้วก็ผักกับ น้ำนี่คือต้องบริการตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมจานแรกกันนะครับปูปลาร้าครับ เปลี่ยนเครื่องมือนิดนึง มันจะเป็นรสชาติอร่อยครับอร่อย จะเป็นรสชาติเค็มนำขึ้นมานะครับ เพราะ ยังไงปลาร้ามันต้องเค็มมาก่อนมาดู ส้มตำไข่เค็มมากนะครับ เปรี้ยว เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอร่อยครับสามรสครับ หมูแดดเดียวครับ อร่อย นะครับเดี๋ยวผมก็ <coughs> จะทานคู่นี้ครับ เสร็จแล้วจะตบท้ายด้วยของหวาน ซึ่งสูตรมาจากเพชรบุรีครับ รับรองว่าหวานมันแน่นอนครับ ชีวิตสามฤดูครับ